รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
โรงเรียนหนองเรือวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต ยี่สิบห้า ตั้งอยู่เลขที่ สี่สิบ หมู่ที่ สิบสาม ตำบลหนองเรือ อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่น ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีจำนวนนักเรียน สองพันห้าร้อยแปดสิบสอง คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบสาม คน เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษ บริหารโรงเรียนโดย นายเรืองยศแวดล้อม ผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ และรองผู้อำนวยการสถานศึกษา จำนวน สาม ท่าน คือ หนึ่ง นางสิริจันทร์ไกรพล รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารทั่วไป สอง นางวรางคณาวิวัฒน์วงศ์ตระกูล รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคล สาม นายพานุเดชาภวพินิจ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงบประมาณ และรักษาการกลุ่มบริหารวิชาการ วิสัยทัศน์ ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนหนองเรือวิทยา ครูดี นักเรียนมีคุณภาพ บริหารแบบมีส่วนร่วม ภาคีเครือข่ายเข้มแข็ง น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เอกลักษณ์ กีฬาดี ดนตรีเด่น อัตลักษณ์ มารยาทดี มีความรู้ โรงเรียนหนองเรือวิทยา เห็นความสำคัญของการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ให้เป็นคนดี มีคุณธรรม จริยธรรม ได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นตัวกำหนด เป็นนโยบาย วิสัยทัศน์ พันธกิจ และกำหนดไว้ในแผนปฏิบัติการของโรงเรียน มีนวัตกรรมที่ใช้ในการบริหารที่มีคุณภาพ คือ แสนเมืองโมเดล มีแผนปฏิบัติการ มีหลักสูตรสถานศึกษาที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และกิจกรรมยุวกาชาดเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมในแผนปฏิบัติการและหลักสูตรสถานศึกษาที่จะขับเคลื่อนพัฒนาเด็กและเยาวชนให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ เป็นคนดี มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีความพร้อมในการปฏิบัติการ ด้านมนุษยธรรม กิจการยุวกาชาดเป็นกิจกรรมสำหรับเยาวชน ระหว่าง เจ็ดถึงยี่สิบห้า ปี ได้รับการสถาปนาขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ ร้อยหกสิบห้า โดยสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยานครสวรรค์วรพินิจ อุปนายกสภากาชาดสยามในขณะนั้น ด้วยทรงเห็นว่าสภากาชาดบางประเทศได้จัดขึ้นบ้าง จากวันนั้นถึงวันนี้ กิจการยุวกาชาดได้มีพลวัตและนวัตกรรมมากมาย จากรุ่นสู่รุ่นที่อยากถ่ายทอดให้รุ่นต่อไปได้ทราบ โรงเรียนหนองเรือวิทยาได้จัดทำหลักสูตรกิจกรรมยุวกาชาดตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มุ่งส่งเสริมและพัฒนาสมาชิกยุวกาชาดให้สามารถพัฒนาตนเองเพื่อความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ มีคุณธรรมจริยธรรม และมีมนุษยธรรม ใช้เวลาว่างบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์แก่สังคม และเมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีพระราชสวนีของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สภานายิกาสภากาชาดไทย โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้หมู่ยุวกาชาดไทย โรงเรียนหนองเรือวิทยา เป็นหมู่ยุวกาชาด ตั้งขึ้นแล้วโดยถูกต้องตามข้อบังคับสภากาชาดไทย และโรงเรียนมีรูปแบบการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยแบ่งหมู่ยุวกาชาดออกเป็นสามระดับ คือ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง หน่วยสีฟ้า ยุวกาชาดระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง หน่วยสีเขียว ยุวกาชาดระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม หน่วยสีชมพู โดยจัดการเรียนการสอนในชั่วโมงที่เจ็ดของวันพุธ มีโครงการหลักที่ต้องดำเนินการดังนี้ หนึ่ง โครงการเข้าค่ายของยุวกาชาดระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง เป็นกิจกรรมค่ายแบบเช้าไปเย็นกลับ โดยกิจกรรมจัดภายในโรงเรียน มีฐานการเรียนรู้ต่างๆ ตามกิจกรรมหลักของยุวกาชาด สอง โครงการค่ายยุวกาชาดระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง เป็นกิจกรรมค่ายเพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้ประสบการณ์ตรงนอกสถานที่ กิจกรรมสามวันสองคืน ให้ยุวกาชาดได้เรียนรู้แบบเต็มรูปแบบ มีฐานการเรียนรู้ต่างๆมากมาย สาม โครงการเข้าค่ายของยุวกาชาดระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม เป็นกิจกรรมค่ายแบบเช้าไปเย็นกลับ โดยกิจกรรมจัดภายในโรงเรียน นอกจากให้เรียนรู้ตามกิจกรรมหลักของยุวกาชาดแล้ว ยุวกาชาดระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ยังมีกิจกรรมพิเศษ เช่น การประดิษฐ์สิ่งของต่างๆ เพื่อเป็นที่ระลึกให้แก่โรงเรียน นำไปใช้ประโยชน์ต่อไป สี่ โครงการสวนสนาม เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนายุวกาชาดไทย ได้จัดพิธีสวนสนาม และกล่าวคำปฏิญาณตนของยุวกาชาด เพื่อรำลึกถึงวันสถาปนายุวกาชาดไทย นอกจากกิจกรรมหลักในหลักสูตรแล้ว กิจกรรมยุวกาชาดโรงเรียนหนองเรือวิทยายังส่งเสริมและให้ความร่วมมือกิจการยุวกาชาดโดยนักเรียนยุวกาชาดและผู้บังคับบัญชายุวกาชาดเข้าร่วมชุมนุมต่างๆ เช่น การชุมนุมยุวกาชาดส่วนภูมิภาค ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ประจำทุกปี และงานชุมนุมยุวกาชาดทั่วประเทศ เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล กิจกรรมยุวกาชาดโรงเรียนหนองเรือวิทยา เป็นกิจกรรมที่มุ่งส่งเสริม ผู้เรียนให้เป็นผู้มีคุณธรรมจริยธรรม รู้จักการเสียสละ และบำเพ็ญประโยชน์แก่ส่วนรวม โดยผ่านกระบวนการทางกิจกรรมต่างๆ ตามกระบวนการทางยุวกาชาด ซึ่งกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน งานยุวกาชาด มุ่งมั่น ตั้งใจ พัฒนากิจกรรมยุวกาชาด ยึดหลักคำปฏิญาณตนของกิจการยุวกาชาดเป็นที่ตั้ง เพื่อพัฒนากิจการยุวกาชาดให้เจริญก้าวหน้าสืบต่อไป
ไม่รังเกียจเดียดฉัน พวกเรานั้นภูมิใจ และเต็มใจ บำเพ็ญประโยชน์ทุกคน